ถามทีตอบทีกับสกลทรี
กรุงเทพต้องดีกว่าเดิม
มีสองคลองที่เดินก็คือคลองผดุงกรุงเกษมจากหัวลำโพงถึงท่าน้ำเทเวศประมาณห้ากิโลนะครับเป็นเรือไฟฟ้าทั้งทั้งหมดนะครับส่วนอีกคลองหนึ่งก็คือคลองแสนแสบคลองแสนแสบเนี่ยปกติเราจะมีเรือเอกชนให้บริการที่เอกชนเขาเขาเดินมาเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วเขาเดินจากวัดศรีบุญเรืองเข้า สะพานผ่านฟ้าประมาณสักสิบแปดโลแต่ว่าของกรุงเทพมหานครเนี่ยผมก็พยายามผลักดันจาก ศรีบุญเรืองออกไปนอกเมืองมีนบุรีอีกประมาณสิบกิโลอันนี้เพื่อที่จะช่วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่น้องที่อยู่กรุงเทพที่อยู่ทางตะวันออกเนี่ยเวลาจะเข้าเมืองไม่มีทางเลือกมากนักแล้วก็เอกชนเขาจะไม่เดินเพราะว่าเดินจาก จากไอ้ศรีบุญเรืองไปมีนบุรีเนี่ยมันกำไรน้อยเพราะนั้นเนี่ยเราก็อุดช่องว่างตรงนั้นซึ่งได้เปิดมาแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าถ้าสำเร็จดีเนี่ยก็จะเดินต่อไปที่หนองจอกหรือว่าเดินเข้าเมืองที่อาจจะเข้าไปเส้นเดียวกับเอกชนเลยแต่ว่าเราอาจจะทำเป็นเรือแบบเรือด่วนคืออาจจะไม่จอดทุกป้ายนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นของการจราจรและขนส่ง ครับสำหรับพี่น้องชาวกรุงเทพที่มีคำถามอะไรนะครับสามารถส่งคำถามหรือว่าข้อแนะนำเพื่อให้กรุงเทพของเราดีกว่านี้ได้ทางช่องทางนี้ครับ